สวัสดีครับ หลังจากที่เราเปิดบัญชี ไอ ดี ของเว็บ Taobao และ หนึ่งหกแปดแปด เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เพิ่งไปเปิด Alibaba กันมา รหัสเพื่อการชำระเงิน เพื่อการฝากจ่าย และก่อนที่เราจะสั่งซื้อได้นะครับ เราจำเป็นต้องมีตัวที่สามก็คือที่อยู่โกดังที่จีน ที่อยู่โกดังที่จีนเอามาจากไหน เราขอได้จากคาโก้ที่เราใช้บริการนะครับ คาโก้ก็จะส่งที่อยู่โกดังมาพร้อมกับวิธีการใส่ที่อยู่โกดังมาให้ ซึ่งตัวอย่างที่ผมจะใส่แสดงต่อไปนี้นะครับ เป็นที่อยู่โกดังของ DJ Cargo นะครับ ถ้าใครใช้ DJ Cargo อยู่ก็สามารถทำตามได้เลยนะฮะ วิธีการใส่โกดังสำหรับลูกค้าที่เพิ่งสมัครใหม่เลยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งสมัคร ไอ ดี ใหม่ๆเลยนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ไปเลือกสินค้าที่เราต้องการที่จะสั่งนะครับ ไม่ ยังไม่ต้องเป็นสินค้าที่เราต้องการจะสั่งก็ได้ครับ เลือกสินค้าสักชิ้นหนึ่งนะครับ สักชิ้นหนึ่ง จากเว็บ Taobao นะฮะ อันนี้เป็น Tmall Tmall ไม่ได้นะฮะ เราต้องเลือกจากเว็บ Taobao เลือกจากเว็บ Taobao ผมเลือกอันนี้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น Taobao นะฮะ โอเค แล้วเราก็เลือกนะครับ เลือกที่เราต้องการนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ฮะ โอเค คลิกที่เป็นสั่งซื้อนะฮะ คลิกตรงนี้ที่เป็นซื้อเลยนะครับ กดที่ซื้อเลย โอเคแป๊บนึงนะฮะ ระบบไม่หมุน รอแป๊บนึงนะฮะ โอเค ระบบก็จะเด้งมาบอกว่าอยู่ต้องใส่ที่อยู่ก่อน ใส่ที่อยู่โกดังก่อนนะครับ โอเค อันแรกนะครับ มันเป็นภาษาจีนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้ขอจากคาโก้ที่ใช้บริการได้เลย ถ้าเกิดใครใช้ DJ Cargo ก็ทำตามได้เลยนะครับ อันแรกนะครับ เราจะเลือกตัวนี้ครับ เลื่อนลงมา ตัวนี้นะครับ โอเค ตัวที่สองคือตัวนี้นะครับ ตัวที่สามคือตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้ และตัวสุดท้ายคือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะ ตรงนี้ก็คือ address ก็คือเราไปก๊อปที่อยู่มานะครับ ไปก๊อปที่อยู่ ที่เราไปขอจากโกดังมานะฮะ อ่า คือก๊อปมา ถึงตรงนี้นะฮะ โอเค ก๊อปปี้มา เราก็มาวางตรงนี้นะครับ วางเสร็จตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ให้ใส่ อ่า โอเค สมมติถ้าเราไม่รู้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ ลืมว่ามันให้ใส่อะไร เราก็ copy ไปนะครับ แล้วก็ไป Google Translate นะครับ ไปพิมพ์ว่าแปลภาษานะฮะ แปลภาษา แล้วก็เลือกตัวล่างนี่นะฮะ Google Translate แล้วก็เลือกจีนเป็นไทย กดแปลนะ อันนี้คือรหัสไปรษณีย์นะครับ รหัสไปรษณีย์ โอเค เราก็มาใส่รหัสไปรษณีย์ตรงนี้นะครับ รหัสไปรษณีย์คืออะไรครับ รหัสไปรษณีย์ก็คือตัวนี้ครับ ห้าหนึ่งศูนย์สี่ห้าศูนย์ โอเค ตัวนี้นะฮะ โอเค ต้องดูด้วยนะฮะ เพราะถ้าเกิดมันมีช่องว่างระบบจะไม่ให้ผ่าน อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือรหัสของเราที่เราได้จากคาโก้นะครับ จะเป็นรหัสที่ใช้แทนตัวตนของเราเสมอ ซึ่งรหัสนี้สำคัญมากนะครับ ทุกครั้งที่เราสั่งของจากจีนเราต้องเน้นย้ำให้ทางร้านจีนนะครับ เขียนรหัสหรือติดรหัสเราลงสิ่งของของเราทุกชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแปลให้ดูนะฮะว่ามันแปลว่าอะไร โอเค ชื่อผู้รับสินค้านะครับ ก็คือชื่อรหัสของเราที่จีนนะครับ โอเค ผมใส่ ดี เจ นะครับ ดี เจ วี ไอ พี หนึ่ง นะฮะ โอเค นี่คือรหัสของผมครับ เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ เราก็เบอร์โทรศัพท์ที่ทางคาโก้ให้มาเอามาใส่ โอเค เอ่อ เอาเบอร์นี้นะฮะ โอเค ก็ใส่ตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็กำหนดเป็นที่อยู่หลักนะครับ อ่า โอเค แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ที่อยู่เราก็จะขึ้นละ อ่า นี่ก็จะเป็นที่อยู่ตรงนี้ ที่อยู่ที่เราให้จีนจัดส่งของไปนะครับ โอเค นะครับ เรียบร้อยครับ วิธีการ add ที่อยู่ทีนี้ ถ้าเกิดเราบอกว่า เฮ้ย อยากจะ add ที่อยู่เพิ่มนะครับ อยากจะ add ที่อยู่เพิ่มนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ครับ จัดการที่อยู่จัดส่งตรงนี้ นะครับ เราก็ไป add ที่อยู่เพิ่มได้นะครับ อยาก add ที่ไหนเพิ่มเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ หรือว่าอยากจะแก้ไขตรงนี้เราก็แก้ไขได้เช่นกันนะฮะ ก็คือกดแก้ไขกดลบตรงนี้นะครับ นี่คือการ add ที่อยู่เพิ่ม หรือระหว่างที่เรา มาสั่งตรงนี้อยากเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ก็กดใช้ที่อยู่ใหม่ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ใหม่นะครับ ใส่ ไอ ดี ใหม่ได้เลยเช่นกันนะครับ เรียบร้อยครับ วิธีการ add ที่อยู่ในโกดัง add ที่อยู่โกดังจีนในเว็บ Taobao นะครับผม